มาทุกคน ผัดซีอิ๊วเย็นนี้ แซ่บๆ อร่อยทุกคน มากินด้วยกัน ผัดแบบแห้งๆ ใส่พริกเผ็ดๆเลยวันเนี้ย วันนี้กินในครัวเหมือนเดิม เผ็ด เผ็ดอยู่นะ บวกกับ ลูกชิ้นเหมือนเดิม ลูกชิ้นสามไม้ มาแน่นๆ อร่อย ให้ลูกชิ้นไว้ก่อน เดี๋ยวกินไม่หมด เยอะมากอะขอบอก ของกินล้วนๆ เผ็ด เผ็ดและร้อนมาก อืมอร่อยทุกคน มื้อเย็น ผัดซีอิ๊วเส้นใหญ่หมู รสชาติแซ่บๆเลย เอาแบบเผ็ดๆนะ เผ็ดมาก เดี๋ยวเซฮายขอตัวไปกินก่อนเด้อ แล้วเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบาย